สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะครับอยู่ในเกม Build and Survive Classic นะใช่ครับทำมาจาก Pet Simulator นะ ผมก็ใช้ auto click มา ผมก็น่าจะทำได้ดีมาก แล้วผมก็วางสองบล็อกต่อกันได้ไง เหลือเวลาไม่เยอะนะ ต่อ สาม สอง หนึ่ง โอ้ ผมใช้พลังนี้อยู่นะ ผมก็จะใช้ auto click นี่แน่ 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 โอ้ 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 อ้า โอ้ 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 อ้า เยอะมาก ผมมีอัปเกรด skin ผมก็สามารถใช้ skin นี้นะครับ skin lightning ผมก็ใช้อยู่สอง skin นี้สอง skill นี้นะ อู้หูโหอะไรเนี่ยอ่ะอ้อย ออกไป อู้โอ้มา เยอะมาก นั่นแหละเจอนั่นไป หัวใจ เย้ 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 เออ สแปม แค่ยิงอย่างนี้ก็ได้นะ ขึ้นมาไม่ได้ฮันก็ยิง โอ้ตัวระเบิดใช่ไหมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้หยุด โอ้ไม่ โอ้ยิงก็ได้อะแบบคือโกงมาก นี่ฟาร์มเองเกมนี้ฟาร์มเองแบบไม่ได้เติมเลยนั่นแหละก็คือข้อดี อู้สแปมอย่างดี อย่างนี้แหละ อู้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 ท่านไรใครยิงอ่ะ โอ้ มันคือของใหม่เหรอ เดี๋ยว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  โอ้ แพงมาก นับเกียร์ของเลเซอร์เหรอ แน่เลยดูดิ อย่างดี โอ้ตุยหมดแล้ว แล้วผมก็เก็บเก็บเก็บ ตัวนี้เยอะมาก โอ้รวยแล้ว แปดสิบสามเลเวล โอ้ คนน่าจะเป็นคนช่วยเราได้ อืม เดี๋ยวไม่กี่นาทีนะ เดี๋ยวของผมมันดีกว่าไหมเนี่ย นี่ อีมิท มันก็มีของดีแล้วนะ ก้อนเนี่ย สี่ดาว อ๋อ สี่ดาว เยี่ยม โอ้ อยากได้ ไกลมาก ผมเอา โอเค สร้างกันก็ได้เพื่อน เคเคมา โอ้ special ว้าว อืม เจอนี่หน่อย โอ้ เยอะมาก ไม่น่ารอด โอ้ เยอะจัดผมไม่น่ารอด ยิงมัน ต้องทำอย่างนี้นะจริงหลายหลาย damage ได้เยอะมาก โอ้ ผมก็นึกว่าเลเซอร์นี้เก่งที่สุดซะอีก แต่ความจริงมากยังมีเลเซอร์ที่โหดกว่านี้ freeze โหดมาก ใครมี freeze เนี่ย นี่ผมเห็นแล้ว ผมยิงเลเซอร์รัวๆ ถ้าผมทำอย่างนี้ดีกว่าเยอะ ยิงไปที่หัวมัน โตยจ้า ไม่ตรงนั้นก่อนตรงนั้นเยอะ ตังตังตัง เฟเชียลแล้วนี้มันไม่ได้ยากนะ โหตังเยอะมาก เอาเอาด้านบนไปอย่าเอาอ้าย มาเยอะเลยอะสู้ไม่น่าไหว อือหือเพิ่มขึ้นเยอะ นี่มันเกมช่วยกันหรือว่านี่มันเกมแย่งกันเนี่ย เอายิงไปตรงนั้นดีกว่า ว้า โอ้ย เออ โอ้ หนึ่งสอง was having nice job ตังผมเซ่เย้ Green Tech Skin อู้ ใช้เลยสวย น่าจะแรนดอมมั้ง ใช่ นี่จริงด้วยอ้อย The Big Shop It are ten percent flammable Fire two bullet at one It can stun enemy for one second นี่แหละ Harness the energy of the sun and everything. What?
ต้องการตังค์เพิ่มนะ ไปตังกัน เป็นเกมที่ดีมากนะ ก็มาจากค่ายบิ๊กเกมเหมือนกันแหละ ฮะ ผมร่วงนะ โอ้ ไม่ เอางี้ก็ได้ดีไปเยอะ ยิงโดนหลายตัวฮะ จัดการตัวพวกตัวด้านล่างก่อน จัดการตัวด้านบนก็ได้ ยิง ให้ผมก็ทำแบบนี้สิ ทำให้เลือดมันน้อยๆไว้ อ่า เยอะมาก ปิ้ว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 อย่าตุย ให้ผมยังไม่อยากตุย โอ้โหโอ้โห ตัวระเบิดนี้โกงมากเลยนะ อาจจะฆ่าคุณโดยภายในวิเดียวเลยก็ได้ ต้องยิง มันน่าจะฆ่ามันเหมือนได้ตังค์ถ้าเกือบเท่าเท่ากันเลยนะ เกือบเท่ากันเลยแหละความจริง โอ้ โอ้ ผมยิงไปมั่วนะ ต้องเล็งทีละตัว ถ้าผมยิงไปมั่วมันมีโอกาสที่จะทำให้ผมได้ตังค์น้อยลง ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย เอาไปเลย อือหู ไม่ อืม เกือบได้คูณสองซะแล้ว อ่า ปาระเบิดได้เหรอ อ่าผมจะสู้กับตัวนั้นเออล้างแค้น เย่ล้างแค้นหนึ่ง ล้างแค้น เออ เยอะมาก ตรงนี้เลยเยอะมาก เยอะมาก อืม เลเวล ตุย มันไม่รอดอ่ะ อยากรู้ว่าถ้าผมสร้างบ้านอะไรนี้มันจะพอไหมอ่ะ เราจะลองดูนะ สร้างบ้านแบบใช้เหล็ก หวังว่าจะพอแล้วกัน เล็กบ้านเล็กอย่างนี้ก็น่าจะ โอ้ เวลาสร้างน้อยมาก ผมสร้างบ้านให้ตัวเอง ดูนะ ว่าจะไหวไหม หลังคาก็น่าจะต้องเป็นอิฐให้มันเป็นคนปกตินิดนึง สามสิบวิ โอเค อีกครึ่งก็คือคล้ายๆอย่างนั้นอีกรอบ ใครมาสร้างตรงนี้แหละ จะทันไหม นี่ โอ้ไม่ บ้านมั้ง ไปเที่ยวลาวอีกแล้วเหรอ อืมอืมผมดึงดูร้านค้าเลย โจมตี อ้า บ้านผม ออกไปจากบ้านผม ออกไปไม่ โอ้ย ยิงหลายตัวก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะแบบผมยิงหลายๆตัวเลย พังหมดเลย นั่นตุยหนึ่งแล้วเห็น ตอนนี้เป็นตาที่ง่ายนะ โอ้ ยิง ยิงไปทุกที่นะแม่นำ โอ้ โอ้ เยอะมาก เป็นฝูงเลย โอเคได้แล้ว แบบนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ โอ้ ดีมาก ได้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะ แต่ผมได้อาวุธ ถ้าผมได้ skill นั้น หรือว่า skill ใหม่ อ่ะ นี่ก็อาจจะไม่ใช่ตาสุดท้าย เพื่อนเขายิงกันอยู่ โอ้ ยิง โอ้ ผมเดินมาในกองนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย ยิงยิงยิง ยิงทุกตัวให้เลือดลด เพื่อนจะได้ช่วยโจมตีได้ง่ายขึ้น เออ โอ้ น่ากี้ ให้ตั้งหมื่นกว่าเนี่ยอย่างดี โอ้ เลเซอร์อีกแล้ว Fire Daily Laser Big Loot Magnet Triple Coin Triple เอ็กซ์ พี ผมมี skill อันนี้แล้วนะ ผมก็คงไม่ต้องการ เฮ้ย Crimson Skin โอเคนะ มันไม่มีสก ตอนนี้มี skill นั้นนะฮะผมก็ ก็คงจบคลิปแค่นี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมโม Channel มากเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ